สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมเช่นเคยนะฮะทุกคนโปรแกรมตารางการแข่งขันสำหรับสุดสัปดาห์นี้ที่ Circuit of the America ย้ำกันตลอดทุกต้นคลิปเลยนะฮะเพื่อให้ทุกคนที่ทราบนะฮะกลัวหลงกลัวลืมกันไปนะครับดึกหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะคนที่ดูได้ก็ดูคนที่ไม่สะดวกดูก็มารับชมรายงานการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆจากผมได้นะฮะ Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับโพสต์ปักหมุดโปรแกรมการแข่งขันไว้ตรงนั้นส่วน YouTube ที่นี่ก็อยู่ในหน้าชุมชนเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลื่อนๆไปไหนเพราะว่าแต่ละวันผมก็จะโพสต์เรื่องราวมันก็จะถมกันเข้าไปนะฮะโพสต์ที่เป็นตารางมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับค่อยๆเลื่อนๆลงไปหากันหน่อยเนาะทุกคนครับวันนี้หยิบยกเรื่องราวของทาง Yamaha มาเล่าแต่ผมจะพาดพิงไปถึงนักแข่งคนหนึ่ง Yamaha กับ Pedro Acosta นะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมว่ามีความสอดคล้องกัน แต่ไม่ใช่เปโดรจะมีข่าวลือย้ายมา Yamaha หรือ Yamaha อยากได้เปโดรนะย้ำนะครับไม่ใช่เรื่องนี้ครับแต่เป็น ผลงานผลการทดสอบผลการ test รถแล้วก็การแข่งขันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน2สนามมาเนี่ยรู้สึกว่ามันสวนทางกัน Pedro Acosta เป็นนักแข่งที่ผลงานดีที่สุดของ KTM ในการลงสนามทุกรอบการทดสอบรถในปีนี้ครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามถึงแม้ว่า KTM จะเจออะไรมาแต่เปโดรก็จะโดดเด่นที่สุดกว่าคนอื่นเขา แต่กลายเป็นพอการแข่งขันนะฮะเริ่มต้นที่ประเทศไทยสนามแรกแล้วก็มาที่อาร์เจนตินานั้น เปโดรกลับกลายเป็นว่าพ่ายแพ้ให้กับแบรดบินเดอร์ เปโดรนั้นระดับความนิ่งของ ผลงานเรียกว่ายังไม่สู้แบรดครับ แม้เราจะมองว่า KTM ก็ไม่ได้ดีงามไม่ได้สวยหรูอะไรนักหรอกเพราะว่า KTM เขาอาจจะมีความห่างของจากดูคาติเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เท่าที่เห็นฮะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามถ้าเทียบกับผลงานในทีมแบรดบินเดอร์นั้นจะโอเคกว่า นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นกับเปโดรที่นี้มันสัมพันธ์กับ Yamaha เกี่ยวข้องยังไงมันมีความเหมือนกันนั่นแหละความเกี่ยวข้องไม่ใช่อะไรหรอก Yamaha นั้นมีผลการทดสอบรถที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเตรียมเครื่องดื่มเย็นๆไว้ฉลองที่มาเลเซีย Fabio Quartararo ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นหัวแถวแต่เร็วกว่าเดิมมากเลยครับ Yamaha ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นแจ็คมิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นโอลิเวล่าเนี่ยเด็กใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์นะฮะก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับ แต่กลายเป็นว่า กำลังฉลองได้ไม่ถึง2สัปดาห์ Pre-season Test มาที่ประเทศไทย Yamaha มีฟอร์มการ ทดสอบที่เรียกว่ากลับตาลปัตรเลยฮะ แม้ว่าควาตาโรจะดีที่สุดอยู่ฮะ แต่กลายเป็นแจ็คมิลเลอร์นะครับที่อาจจะโดดเด่นขึ้นมา แต่คำว่าดีที่สุดของ Yamaha เมื่อเทียบกับของเดิมของตัวเองเนี่ยมันคนละ moment กับมาเลเซียไง มาเลเซียนั้นเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยโอ้นะฮะเรียกว่ากว่าครึ่งวินาที แต่ที่ประเทศไทยนั้นช้ากว่าเดิมฮะ เอาง่ายๆเลยว่าผลงานของ Yamaha นั้นตกต่ำที่สุดในการทดสอบการ test รถที่สนามช้าง และก็ชัดเจนนะครับว่า2สัปดาห์ต่อมาการแข่งขัน Yamaha เป็นทีมที่เป็นค่ายที่ ตกต่ำที่สุด แม้จะต่อสู้เพื่อ Q2 ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันพอถึงสถานการณ์แข่งขันจริงความเร็วมันมีแค่ในรอบเดียว แต่พอความเร็วในหลายๆรอบของการแข่งขันเนี่ยอันนี้ไม่มีเลยครับ เอาละฮะพอถึงสนามที่2ทุกคนก็คิดว่า Yamaha น่าจะดีขึ้นเพราะว่าร้อนจัดที่ประเทศไทยมาเจอเย็นๆที่อาร์เจนตินาอาจจะดีมั้งปรากฏว่ายังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะยังคงตาลปัตรกัน รวมทั้ง Pedro Acosta ด้วย เห็นไหมฮะว่า2อย่างนี้มันสอดคล้องกัน คือซ้อม test อะไรต่างๆก็มาได้ไงแต่ตอนแข่งขัน race แข่งขันจริงมีปัญหานะครับกับการจัดการ race ในส่วนของ Yamaha นะฮะผู้จัดการทีม นะครับผู้จัดการทีมแมสซิโมเมอริกาลีก็พยายามที่จะบอกพยายามที่จะพูดอะไรที่แบบ ก็ไม่ถลำเกินไปไม่เอียงไปฝั่งนู้นฝั่งนี้เกินไปพยายามจะให้ความเห็นแบบกลางๆแน่นอนนะครับว่าอยู่ในฐานะของผู้จัดการทีม จะบอกอะไรชัดเจนมากก็ไม่ได้ตามสไตล์ของเจ้าตัวนะฮะ ก็บอกว่าก้าวหน้าอยู่ ก้าวหน้ากว่า ปีที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่วางแผนวางอะไรเอาไว้เนี่ย <coughs> ก็ถือว่าสำเร็จหมายถึงว่าจะทดสอบนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยสำเร็จลุล่วงไปตามฤทธิ์นะครับที่วางกันไว้ มีอะไรบ้างฮะในความคิดเห็นแบบนี้ ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมแล้วไงแต่ดีขึ้นแบบนิดเดียวถ้าจะให้ว่ากันตามตรงนะ สมมติว่าถ้าเราประเมินผลงานของ Honda อย่างนี้ค่ายญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ย Honda เนี่ยยกระดับชัดเจนนะยกระดับทุกคนเหล่าจริงๆแม้กระทั่งก้องสมเกียรตินะฮะที่ผมคิดว่า ผลงานก็น่าจะย่ำแย่กว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะในตอนแรกคิดว่าด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแต่กลับกลายเป็นแม้ว่ากล้องจะอยู่ท้ายๆเนี่ยแต่ผมยังมองเห็นสัญญาณบวกนะ อันนี้ผมเอาแค่2สนามครับผมไม่ได้พูดถึงสนามอนาคตข้างหน้า แต่พอมองกลับมาทาง Yamaha ตอนนี้มีสัญญาณบวกอะไรไหม สัญญาณบวกเดียวที่ผมเห็นในตอนนี้ของ Yamaha จริงๆนะครับคือ นักแข่งหน้าใหม่2คนโดยเฉพาะแจ็คมิลเลอร์เนี่ยนะ คือทำผลงานได้อย่างโดดเด่นระยะการปรับตัวผมถือว่าโอเคครับคือถือว่าทำได้ดีเกินคาด นี่ผมเห็นเรื่องบวกเรื่องเดียวครับ เรื่องอื่นเนี่ยผมยังไม่เห็นบวกอะไรที่ชัดเจนเลยนะ อย่างควาตาโร่เข้ามา Q2 ได้อย่างเงี้ยนะครับรินส์เข้ามาได้เนี่ยมันมีจังหวะนะฮะที่จะต้องมี ลมดูดมี slipstream ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ การแข่งขันจริงเนี่ย มันยังมีเขาเรียกว่าจุดอ่อน อย่าบอกว่าผมจะไม่บอกว่าเป็นข้อผิดพลาดนะฮะทุกคน คือแต่ผมบอกแบบนี้ผมพยายามจะ save นักแข่งทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มองว่าเป็นข้อผิดพลาดนะแต่ผมมองว่าเป็นจุดอ่อนมากกว่า นักแข่งทั้ง4คนนะฮะที่อยู่ในทีมเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่เคยชนะการแข่งขันมาแล้วครับ Fabio Quartararo นั้นอาจจะเคยเป็นแชมป์โลกแต่คนอื่นๆก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าคว้าชัยมาอย่างอาเร็กรินส์นั้นชัยชนะของเขาในทั้งซูซูกิและก็ทั้ง Honda ก็ทำได้มาแล้วครับในวันที่รถของ Honda ยังไม่ดีด้วยซ้ำเนี่ย มิเกลโอลิเวล่านั้นก็ถือว่าเป็นผู้ชนะที่ เรียกว่าสถิติของเขาในตอนนี้คือเขาคือนักแข่ง KTM ที่ชนะมากที่สุดครับ แบทก็ยังไม่ขนาดนั้นนะเปโดรก็ยังไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยแต่โอลิเวล่าเนี่ย5ครั้งทั้งทีมหลักทีมรองครับ แจ็คมิลเลอร์นั้นเป็น นักแข่งที่คว้าชัยมากับดูคาติ มากับ KTM เนี่ยก็อาจจะมาสะดุดมาอะไร แต่สรุปก็คือทุกคนเนี่ยก็คือเคยชนะรวมทั้งก่อนหน้านู้นแจ็คก็เคยชนะกับรถ Honda มาก่อนละ ดังนั้นองค์ความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ย แน่นอนว่า Yamaha น่าจะมีอะไรที่แบบว่า ข้อมูลเนี่ยเต็มมือมากมากกว่าที่เป็นผ่านมาถูกต้องครับมันเป็นไปประมาณนั้น แต่ในเมื่อมี องค์ความรู้เยอะขนาดนี้จากนักแข่งประสบการณ์สูงทั้ง4คนเนี่ยครับ มันติดอะไรมันค้างคาอะไรกันอยู่ ประเด็นแรกที่ผมตั้งข้อสงสัยก็คือ บางทีนะฮะคนอื่นเขาดีขึ้นไงมันเลยเกิดเป็นมองมาที่ Yamaha ว่ามันไม่ดีขึ้นเฉยๆไง มองไปที่ Honda เนี่ยชัดเจนว่ากระโดดขึ้นเยอะเลยครับ มองไปที่ดูคาติก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ มองไปที่อาพิเลียเนี่ยดีขึ้นนะฮะดีขึ้นครับ มองไปที่ KTM แม้ว่าเปโดรผมอาจจะบอกว่า ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลย แต่นะครับในภาพรวมเนี่ย มันก็ยังคงไม่ได้ว่าด้อยไม่ได้ว่า drop ลงไปเยอะอะไรขนาดนั้นครับ นะฮะก็ควรเป็นไปตามในสิ่งที่ ควรจะเป็นไปอยู่ แต่กับ Yamaha นี่สิครับมันรู้สึกว่าเอ๊ะ จะใช้คำว่าพอใช้เหมือนกับคนอื่นเขาไม่ได้นะฮะสำหรับ KTM ก็ให้คำว่าพอใช้ Honda กับ Aprilia เนี่ยโอเคเยี่ยมเลยดูคาติไม่ต้องพูดถึงนะตามผลงานที่เห็น แต่ Yamaha จะมาให้คำว่าพอใช้ที่ผมยังคิดหน้าคิดหลังว่ามันไม่น่าได้นะเอาจริงๆนะฮะไม่ได้ใจร้ายใจดำก็คือต้องปรับปรุงครับ ต้องแก้ไข มุมมองของผมที่ผมมองเข้าไป2สนามเนี่ยนะฮะผมเห็นจุดอ่อนอะไรบ้างส่วนตัวจริงๆนะเห็นจุดอ่อนอะไร เรื่องของ top speed อันนี้นะครับมันก็ยังวัดกันยากเพราะว่าสนามทั้ง2สนามเนี่ย top speed มันไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดนะ สนามช้างเนี่ยมี top คนที่ประสบความสำเร็จนี่ก็ไม่ได้ top speed สูงนะฮะ top speed จากสนามช้างในรวมๆ1กิโลจากโค้งที่1ไปโค้งที่3เนี่ย บางคนก็ top speed สูงๆ300เกือบ40อย่างเงี้ยแต่คนที่ผลงานดีๆบางที335อย่างเงี้ยเขาก็ยังไหวอะ ดังนั้นก็ตัดออกไป หรือกระทั่งที่อาร์เจนตินาครับ อาร์เจนตินาอย่างเงี้ย top speed ก็ ผู้ที่เขาประสบความสำเร็จก็ไม่ได้อยู่ในระดับสูงสักเท่าไหร่ <coughs> top speed จะเป็นกลุ่มของ KTM นะฮะ อันนี้เรามาดี หลังๆ RC16 ของ KTM เนี่ยเก็บกินเรียบกับ top speed อะแต่ทำไมเวลาต่อรอบหายไปเยอะจังก็นี่ไงฮะนี่ก็ได้เห็นชัดเจนนะครับ Yamaha ก็เหมือนกัน Yamaha บอกว่า top speed ก็ไม่ได้ว่าด้อยไปกว่าคนอื่นเท่าไหร่นักยังพอไปได้เนี่ยแต่พอมามองเวลาต่อรอบเนี่ยนั่นหมายความว่า อาจจะยังเบรกไม่ดี ความเร็วในการออกจากโค้งไม่ดีซึ่งผมมองว่านี่คือจุดอ่อนที่มันเด่นเด่นเลยแหละผมสังเกตเห็นตั้งแต่สนามช้างนะ ก็คือ ไปเจอสนามที่จะต้องใช้อัตราเร่งออกจากโค้งนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นโค้งหักศอก โค้งอะไรอย่างเงี้ย โค้งหักศอกหมายความว่าคุณจะต้องเบรกความเร็วเหลือต่ำเหลือประมาณสัก60กว่า70อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นความเร็วต่ำ และคุณก็จะต้องส่งคันเร่งหนักๆกันไปอย่างเงี้ย พอไปแบบนี้มันไม่ไหวนะฮะ ในขณะที่ รถค่ายอื่นคนอื่นเนี่ยเขาสามารถเปิดคันเร่งได้ทันทีเลยนะฮะหมายถึงว่าไม่ใช่เขาสามารถที่จะ sprint ตัวออกไปได้เลยนะฮะไม่ต้องรออะไรมากมายนัก ในขณะที่ Yamaha เนี่ยรู้สึกว่าช้ามาก ไอ้ส่วนของตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มองว่าเรื่องของอัตราเร่งของพละกำลังอย่างเดียวนะครับทุกคนนะ ไอ้เรื่องของ พละกำลังในรอบ ต้นและรอบกลางๆที่จะส่งออกไปเนี่ย มันเหมือนเป็นการยึดเกาะของล้อหลังด้วยฮะกริปล้อหลังด้วย คือถ้าล้อหลังมันลื่นอย่างเงี้ยคุณก็ไม่สามารถที่จะ พุ่งพรวดออกจากโค้งได้ทันทีนะทุกคน ลองนึกภาพตามผมนะฮะ มันเหมือนประมาณนั้นมันฟรีอ่ะ เอาง่ายๆเลยว่าอย่างฝนตกอย่างเงี้ย ฝนตกอย่างเงี้ยรถเราก็ต้องพยายามตอนออกตัวนะฮะเราต้องพยายามค่อยๆออกใช่ไหมอย่าไปปื๊ดเดี๋ยวบิดอย่างเดียวไม่ได้นะมันมีความลื่นไง แต่ถ้า มันสนามแห้งเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปรออะไรมากมายนะออกมาปุ๊บก็ออกตัวปุ๊บไปเร็วมันก็ไม่ลื่นไม่อะไรผมเปรียบเทียบไปเห็นภาพบ้านๆภาษาบ้านๆอย่างนี้ เนี่ยในขณะที่คนอื่นเขาไม่มีปัญหาตรงนี้สักเท่าไหร่ Yamaha กลับมี เลยกลายเป็นว่า เวลาต่อรอบเนี่ยหายไปเยอะคำว่าเวลาต่อรอบ มันก็อนุมานได้2อย่าง ก็คือเวลาต่อรอบที่ดีที่สุดทำได้ดีก็คือใช้ตัดสิน รอบ qualify หรือว่าตัดสินรอบ PR ก็คือบ่ายวันศุกร์อ่ะ ถ้าเวลาต่อรอบคุณ ดีรอบเดียวพอคุณจะวิ่งมากี่รอบช่างมัน แต่มาดีรอบเดียวคุณก็มีโอกาสจะเข้า Q2 ไปได้หรือถ้าคุณไปดีใน Q2 นะคุณก็มีโอกาสจะ คว้า grid start ดีๆได้ แต่นะครับในอีก moment หนึ่งถ้าเวลาต่อรอบคุณไม่ดีในการแข่งขันจริง นั่นหมายความว่าคุณก็จะเสียเปรียบรอบ นี้เสียเปรียบไป 0.1 0.2 รอบที่2ก็ 0.1 .2 .3 นี่คูณ 25 รอบเข้าไปสิฮะ กลายเป็นว่าคุณก็จะต้องตามหลัง คนอื่นหัวแถวเนี่ยอยู่ประมาณ 20 วิ 30 วิ 40 วิอ่ะเพราะว่ามันบวกกันไปบวกกันไปใช่ไหม รอบเดียว 0.1 0.2 ถ้า 25 รอบก็เป็นเท่าไหร่ นู่นโอ้ไม่ใช่น้อยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะถึงว่าปัญหาของ Yamaha เนี่ยทีนี้ ผมมองว่าจะมีการแก้ไขอะไรยังไงกันได้ไหม ในแนวทางกันตรงนี้เนี่ยนะฮะ แก้ไขกันได้ไหม ตอนนี้2สนามผ่านไปมี character ที่แตกต่าง สนามที่3ที่จะมาถึงในสุดสัปดาห์นี้สำหรับ Yamaha เนี่ย ถ้าว่ากันตาม basic ทั่วไปก็คืออาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกนะเพราะทางตรงนี้ยาวถึง 1.2 กิโลฮะ แล้วก็มีการเบรกที่หนักหน่วง สนามไหนที่เบรกหนักนั่นหมายความว่า เลี่ยงไม่ได้เลยครับจะต้องใช้อัตราเร่งในการออกจากโค้งเนี่ย ที่ติดไม้ติดมือผมพูดไปเมื่อตะกี้ใช่ไหมฮะว่า Yamaha เนี่ยมีปัญหากับความเร็วในการออกจากโค้งในการดีดตัวออกจากโค้งเนี่ย ถ้าคุณไปเบรกหนักแล้วก็ลำบากเลยนะครับเบรกหนักก็เลี่ยงไม่พ้นนะที่คุณจะต้องใช้ torque หนักๆในรอบต้นรอบกลางเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่ครับเอาว่ากันตามตรงนะสำหรับที่นี่นะครับสำหรับ Yamaha เป็นอะไรที่หนักหนากันอยู่ เอานะฮะคงจะต้องรอจนถึงนู่นหรือเปล่า จะมีการทดสอบรถอีกทีหนึ่งสนามที่ประมาณสนามที่5หรือที่6ราวๆนั้นนะฮะที่กาตาลุญญาสเปนครับ อันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้เอา part ใหม่ๆมาลอง เป็นโอกาสอันดีแหละครับที่ Yamaha เนี่ยจะได้ ทำอะไรกับเครื่องยนต์หมายถึงว่าคุณจะอัปเกรดอะไรมาเนี่ย ประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าที่คาตาลุญญาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเห็นอยู่แต่ผมไม่บอกนะว่าจะเห็นอะไรที่มันดีมากหรือว่าไม่ดียังไงผมหมายถึงว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นไปตามเป้าตามแผนครับที่จะอัปเกรดอะไรที่นั่นไม่ว่าจะเป็น ภายนอกภายใน ทำได้หมดเลยนะ Honda กับ Yamaha ทำได้หมดครับคือเครื่องยนต์คุณจะอัพอะไรมาได้ในขณะที่ KTM Aprilia แล้วก็ Ducati เขาห้ามเอาไว้ ไม่สามารถแตะอะไรเครื่องยนต์ได้ เอาละครับความหวังคงมีอยู่ขนาดนั้นแหละนะฮะมีอยู่ ไปถึงเข้าสู่ยุโรปจริงๆเข้าสู่สเปนจริงๆแหละ อาจจะได้เห็น ที่กาตาร์จะได้เห็นไหมผมว่าน่าจะยังเหนื่อยอยู่อ่ะจริงๆนะ สนามที่3นะครับในสุดสัปดาห์นี้ แล้วก็ช่วงสงกรานต์ ก็จะไปเจอกันที่ลูเซลกาตาร์ เอาเป็นว่าน่าจะได้เห็นจริงๆขอคาดเดาไว้ว่านะ น่าจะเป็น ยุโรปไปเลยฮะ โดยเฉพาะที่สเปนเนี่ยอาจจะมีเอาของอะไรมาอัพมาอะไรให้ใหม่ ประมาณนั้นแหละ นะครับเอา Pedro Acosta ไปไหนนะครับไหนบอกตีคู่มาคู่กับ Yamaha เปโดก็เดี๋ยวเล่าเรื่องให้มันเรียกว่าอยู่ในประเด็นเดียวกันเลยแล้วกันนะฮะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของเปโดมาอ้างอิง ตบท้ายสัก 2-3 นาทีเรื่องราวของเปโด ก็มีข่าวลือฮะสื่อสเปนเขาเล่นกันมาแล้วว่า คงจะไปดูคาติหรือเปล่าไป VR46 ไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ วิเคราะห์ให้ฟังแล้วไงในเมื่อวานนี้อนาคตของนักแข่งที่มีสัญญาอยู่แค่ปีเดียวคือมอร์บิเดลี่เนี่ยก็จะเป็นยังไงก็ลองไปตามดู แต่ถ้าเป็นเปโดทำไมจะต้องหนีจาก KTM ก็ปั้นมาไม่ใช่หรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปแหละนะ คือความสำเร็จมันบางทีเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ฮะทุกคน นะครับยิ่งเป็นนักแข่งที่อายุน้อยเนี่ย ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ดีรถไม่พร้อมทีมไม่พร้อมเนี่ย บางทีขวัญหนีดีฟอร์ตเตลิดเลยนะฮะอนาคตเนี่ยบอกว่าเสียหายเลย แต่ถ้าเป็นนักแข่งที่อายุยังไม่เยอะนะฮะอายุเป็นนักแข่งดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเงี้ย แล้วทีม support ได้รถมันพอไม้พอมืออย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นถ้าผมไม่พูดเป็นภาษาบ้านๆแล้วคือเหมือนตีเหล็กต้องตีตอนมันร้อนอะ ถ้ามาตีตอนเย็นบางทีมันก็แตกจะร้าวมันก็จะไม่ได้ มีดไม่ได้พลาดเล่มงาม ตั้งตีตอนที่มันร้อนอยู่อะไรประมาณนั้นดังนั้นสถานการณ์ของเปโดรก็คงเจ็บเหมือนเราๆนั้นแหละนะครับนะแต่ใดๆแล้วก็ตามนะฮะเขาลือมาจากฝั่งสเปนกันเยอะหน่อย นะครับยังไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรมาอ้างอิงขนาดนั้นหรอกก็ตามที่ทุกคนกันได้เห็นกันเนาะเอาย้ำกันนะฮะทุกคนนะครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันหน้าชุมชนนะครับที่นี่ครับ ก็ไปแคปหน้าจอบันทึกเอาไว้ซะ แล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP มีรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต้องรู้ละ คลิกเข้าไปตรงนั้นแหละนะครับก็ไม่ต้องได้มาถามกันไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือที่ย้ำบ่อยๆทั้งหัวคลิปทั้งท้ายคลิปเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนได้สับสนได้งงว่าพี่ครับสัปดาห์นี้มีการแข่งไหมพี่ครับแข่งที่ไหนพี่ครับแข่งกี่โมงพี่ครับแข่งช่องไหนมันก็มีตลอดแหละ เอารักจริงก็ต้องนะฮะติดตามกันแล้วก็ฟังนะครับให้มันจบให้มันแตกกันแล้วกันไม่ว่าผมจะวิเคราะห์อธิบายเรื่องไหนให้ฟังแล้วกันเนาะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ